จะมาสรุปหัวข้อวิจัยเรื่องการพัฒนาระบบตรวจวัดอุณหภูมิของห้องเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ก็คือการพัฒนาระบบตรวจวัดอุณหภูมิห้องเซิร์ฟเวอร์ของห้องสมุดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เป็นระบบที่นำเทคโนโลยี พวกแบบอุปกรณ์เครื่องวัดความชื้นแบบ ดี เอช ที สิบเอ็ด Sensor แล้วก็อุปกรณ์ของ Node เอ็ม ซี ยู วี สอง อี เอส พี แปดสองหกหก มาเชื่อมต่อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแบบเครือข่ายไร้สาย Pocket Wi-Fi ค่ะ เพื่อการรับส่งข้อมูลไปยังโปรแกรมของ Blynk ซึ่งนำเข้ามาประยุกต์ใช้ให้แสดงผลข้อมูลของอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่วัดได้ภายในห้องเซิร์ฟเวอร์ บนหน้าจอโทรศัพท์ โดยสามารถดูผลการวัดค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นแบบตลอดเวลา real time และได้ อ๋อแล้วก็ถ้าในกรณีที่อุปกรณ์เซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นที่แบบว่ามีค่าอุณหภูมิที่สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ก็จะส่งข้อความแจ้งเตือน แจ้งเตือนค่าของอุณหภูมิไปยัง ไลน์ ของ Notify ค่ะที่กำหนดไว้ในทันที แล้วก็ จะมีการส่งเตือนอัตโนมัติโดยตลอด หากว่าพบว่าอุณหภูมิที่วัดได้นะคะยังคงสูงเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งในที่นี้ก็คือจะกำหนดไว้ว่าอุณหภูมิภายในห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยไม่ควรสูงกว่า ยี่สิบสาม องศา แล้วก็จะหยุดการแจ้งเตือนในทันที เมื่อเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิได้ต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในเขียนโปรแกรมการทำงาน โดยจะพัฒนาระบบแล้วก็การตรวจสอบอุณหภูมิในห้องเซิร์ฟเวอร์จะทำไปได้ต่อเมื่อมีการเอ่อเมื่อมีผู้ที่ปฏิบัติงานอยู่ในบริเวณเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่สะดวกในการตรวจสอบ เมื่อต้องอยู่นอกสถานที่จะเกิดความล่าช้าในการแก้ไขปัญหาค่ะ ซึ่งจะเป็นภาวะเสี่ยงต่อการเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ เซิร์ฟเวอร์ค่ะ